ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนถนนหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เชียงรายเทิง บ้านโป่งช้าง หมู่ หก ตำบลเชียงเคียน อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย หลังจากที่รถยนต์กระบะชนกับรถตู้โดยสารเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะ ตรวจสอบพบว่ารถยนต์กระบะมีผู้เสียชีวิต สอง คน เป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปี และชายอายุ หกสิบ ปีอีกหนึ่งคน นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคน ส่วนรถตู้มีผู้บาดเจ็บ สิบสอง คนเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายในรถก่อนนำส่งโรงพยาบาล ตำรวจเปิดเผยว่ารถตู้โดยสารขับมาจากอำเภอเมืองเชียงรายมุ่งหน้าอำเภอเทิง ส่วนรถยนต์กระบะขับสวนทางมามุ่งหน้าตัวเมืองเชียงราย เมื่อถึงจุดเกิดเหตุอาจจะมีรถคันใดคันหนึ่งเสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนประสานงากับรถอีกคัน ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าวตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนก่อนดำเนินการตามกฎหมาย และฝากเตือนไปยังประชาชนที่สัญจรตามถนนสายต่างๆในจังหวัดเชียงราย ให้เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ค่ะ เพราะว่าบางเส้นทางขึ้นเขาสูงชัน ประกอบกับระยะนี้ทัศนวิสัยค่อนข้างต่ำ เนื่องจากปัญหาฝุ่นควันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ